ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ ที่บ้าน ศรีฐานครับนี่ฮะ
สีทาง
มา ดู รถเกี่ยวข้าวนะครับนี่ฮะ เพิ่ง หลายคันหรอวะ พอ ขั้นไหน
สัตว์พัฒนา
นี่ฮะเรามาดู เครื่องเกี่ยวข้าวนะครับ อู่นี้ก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ฮะ เกี่ยวข้าวครับมาดูเครื่องยนต์นะครับ เขาจะแยกชิ้นส่วนนะครับก็เลยจะ มา คุย เครื่องนะครับเป็นเครื่อง JO นะฮะ JO8C ครับตัวนี้ เนี่ย คันไหนครับ มี4คันเลย เนี่ย โอ้เพิ่งเกี่ยวข้าวนาปังเสร็จนะฮะช่วงนี้ นี่เลยครับผมมาดูตัวนี้เลย เทอร์โบเอียงนี่คือเป็นสี เทอร์โบ Japan
มาแล้วมา ฮอดแล้วฮอดแล้ว ผมจะมาที่หลังมา
ISI
มาติดเครื่องติดหนังฮะ เปลี่ยนถูก
เทอร์โบแปลงบ่ เครื่องพวกนี้มันบ่มีเทอร์โบมาบ่แม่นบ่
มี
ฮะ
มาตะลงงานเลยนะ
แม่นหยังมันคือเป็นสิ
เทอร์โบเขาเปลี่ยนเลยเทอร์โบ G8
บ่
25,000ไว้ลูก
เทอร์โบ
แม่น ผมมีหอยแกะด้วยกัน
JO8C
ปั๊ม มันปั๊มใหญ่ตัวนี้ขอโทษผิด
ไม่ใช่ เฮ้ย มันไงสำใด
เนี่ยจำมันใหญ่
ปั๊มลมน้อยเหรอ เนี่ยรถเกี่ยวข้าวครับ ไดสตาร์ทไม่ใช่ของเดิมครับเปลี่ยนมาใหม่ ยังไม่มีรอยแกะเลย นี่บ่ทอดปั๊มขายแล้วบ่เนี่ย
แม่ถอดปั๊มค่ายวัน28,000 ตอนนี้ก็สิถอด ท่อปรับระดับลงก็สิ
ฮะ เอาท่ออย่างคือยาวเลย
ท่อปรับระดับท่อส่งเขาเนาะ
มา
เที่เขาเสียรถ เดี๋ยวแก๊สหั่นเลยเดี๋ยว
50,000มันขายบ่คัน ฮะ
ไปอยู่กับเจ้าเด้อ 11 มม. แล้วประกาศเอาเกียร์ที่เจ้าอยู่ไปบอก
นี่ฮะ สักครับ
เราก็เล่ามา
สักพัฒนา
แต่ว่ามักขั้นนั้นแต่ว่ามันเป็น
โอ้ เดี๋ยวมาคอยฟังเสียงเครื่องครับ
น้ำมันไฮดรอลิกครับ สูงใส่อีกปีหนึ่งเลย
ตัวเดิน23ป่ะ
แทรกเตอร์ผ่า
แท็กเตอร์ผ่า ปั๊มยัง
ปั๊ม
ได้กิน
กินบ่ละ
อีโบลา
เนี่ยตีนี่มอเตอร์จังได้กินมอเตอร์ได้กิน23
มอเตอร์ยัง ใส่
เตอร์ได้กิน23ตัวเดินแทรกเตอร์ครับ
เอามันหลดของศูนย์พัฒนาเลยทีเอ็นของซักเลยป่ะ
แม่นมัน แมนบิ๊ก37นะตัวแรกบิ๊ก37ตัว
ตัวแรก
บ่แม่นตัวแรกตัว
เนี่ย
2ตัว3เนี่ย
มาตัวแรกคือมีพวงมาลัยที่เจ้าพาเขาไปเบิ่ง
บ่ ซักบ่มีพวงมาลัยอันนั้นไทยเสียง
ไทเซง โอ้ตรงนี้มีเยิ้มครับ ธรรมดา เครื่องตัวนี้ส่วนมากจะมีเยิ้มตรงนี้แหละเอาเปิดเบิ่งนะเปิดเบิ่งฝามันโลโก้มันเสียไป
ฮะ
โลโก้มันเสียไปวะ
ยัง
อ๋อ โลโก้ยังอยู่ J1 เป็น J1 ยังไม่รื้อนะครับ น็อตนี้ยังเดิมๆอยู่
ไม่ได้แกะ
โอ้จะซื้อเท่าไหร่ไป
งานเพี้ยครับ
มา
เครื่องหมุนงานเพี้ยเลยว่าไอเลย
ฮะ 100,000มันขายไปตัวนี้
บ้าตัวของตัวเดินมันก็300,000เลยตัวเดิน200จะผมบอกไปทัวร์เนาะ
ตัวเดิน300,000
คู่ละ300,000เนี่ย
ตัวเดินเจ้านี่เดี๋ยว
ฮะ
นี่แล้วนี่ <laughs> ตัวเดินนี่
โอ้อันนี้ นันยางครับ
<laughs>
90 บาทครับ
โบย ว่าไปละคอยเห็นเจ้าไปแกะเอาอยู่ขู่สังฆทาน
แน่นอน ไปเห็นแกไปเงี้ยคุณเงี้ยก็ได้
ตัวนี้เป็นเครื่องอย่างนี้
ตัวเดียวกันตัวนี้มัน210มั้ง
HO ฮะ
ตัวนี้มัน210 JO คือกัน
JO ยัง ตัวนี้มา นี่ฮะเยิ้มฝาครับ
พูดจังแน่นอนกับหมู่ 6HK
ใช่
พูดบักรถตรงกระสอบแต่ว่าห่างใส่เครื่องไง ใส่เครื่อง26อ่ะ
80,000มันขายป่ะคะนะ
6HK ขาย
80,000
เราซื้อมา10 140,000เลยดิตัว
มา เพิ่นขายป่ะ ใส่ไปเบิ่งเครื่องตัวนี้กันนะ
ขาย สิบ 16 17เนี่ย
เพิ่นคือมักรถเก่าหรือป่ะ
คันนี้ขายแล้วเนี่ย
รถเลย คันนี้ขายแล้ว
เออขายไปแล้ว
ปั๊มอย่างนี้คือมาอยู่นี่
ปั๊มตัวเดินเนี่ยเนาะเขาแล้วแต่เขาสิเฮ็ดไปดอก
บ่
ปั๊ม22เป็น
HO
บัวเออเครื่องเฮ็ดออก
HO
ตัวเดินเอลสวิงเนี่ย
ปั๊มลมหมูมี
ตัวเดินเอลสวิงแมคโครโอ้โซ่ใหม่ได้ตัวนี้
ใช่
บ้าขั้นนี้ได้โซ่เว้ย
ตัวนี้เดี๋ยวมันขายเท่าไหร่นี่คันนี้
170,000
170,000คันนี้นะ มันขี่ได้บ่สายน้ำมันอย่างคือเป็นสั้น
ไปขี่ได้แล้วครับ
ปุ่นนะ
เออ
ถังน้ำมันอยู่เทิงผมไม่
ทางน้ำมันอยู่เทิง มันเบิดดูเด้กัน
ตาน้ำมันอยู่ในสายนี่ก็เป็นแหลนลิตรเลยได้นี่ ตัวนี้เครื่องอย่างนี้
6HK ไง
HK
นี่ดิ โอ้ย 6HE 5เอ้ยเกี่ยวตัวครับเนาะโอ้ยบ่ทันได้มาเบิ่งหอดรหัส แล้วก็หา
195
เป็นรถตรง
6HK ของข่อยได้มาตัวหนึ่งอยู่มันเป็นฝาสีขาว 6HK
6HE เนี่ย
เพิ่นยังบ่ได้เกี่ยวบ่เพิ่งซื้อมาบ่
ซื้อมาเราจะไปต่ออุ้ม
ฮะ
เราจะไปให้หมู่ข่อยต่ออุ้ม้
โอ เพิ่นมักของรถเก่าเถอะวะ
เราจะให้หมู่ข่อยไปต่ออุ้มให้ เราจะเอาอุ้มตัวนั้น
บ่
ตัวซักนะ แต่ว่าตู้มันใหญ่ดินี่ตู้สีมันเนี่ยโอ้ยเอาลมๆอัดลงไป มันมีติดเว้ย้
โอ เขา
รถคันนี้สีเกียวดี
ฮะ
รถคันนี้สีเกียวดีวะครับ ปากมันก็ได้ตู้มันก็ได้ปากซ้ำนี่
เพิ่นคือบ่เล่นรถใหม่วะ พูดนะสิง10 ล้อแทนเตี้ย
เกี่ยวไปนั่งไป
แต่ก่อนเขา
อันนี้ก็ขายนะครับ10 ล้อแดนเตี้ย
บ่เท่าไหร่
68ครับ
68,000โอ้โห68,000ครับ
180,000เลยบอกกลัว
<laughs>
ขอบคุณมากเลย
แท่นเตี้ยครับแต่ก่อนกำลังฮิตกันเลย
195ครับ
โอ้
สองเผาด้วยครับ
โหแท่นเตี้ยมีสองเผ่าเบิดหลาแต่ก่อนนะ แท่นเตี้ยของฮีโน่อีกนะครับ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงรถเกี่ยวกันนะครับ JO8 ว่ามันจะเสียงเป็นยังไง เนาะ
บ่กระทันที่การ
ลองมากันนะ ลองดูเครื่องครับอันนี้โทรศัพท์เข้าอีกแล้วเดี๋ยวรอก่อนครับ ฟังเสียงเครื่องก่อน
เออ
มีน้ำมีหนองวะ เผาหัวติคือโดนเลย โอ้โหไฟ ในชาร์จอยู่นะครับไอ้
เฮ้ยน้ำมัน
เรื่องไหน น้ำมันเบิด
ล่องเหมือนจะน้ำมันเบิดผมจะยิน เว้ยคนเฮาไหม
เครื่องไม่มีที่ตีครับ ตีแต่ราคาแล้วครับผม เอายังไงดี ตีแต่ราคาครับ ทำไงดี ตัวตัดลมก็ตัดนะครับ ลมเต็มแล้ว ตัวจามลมอยู่ตรงไหนวะ บีบแต่ลมได้ไหม แต่ลมดังวะ แต่ลม เฮ้ยเขาสตาร์ทเครื่องเฮ้ย เฮ้ยเขาสตาร์ทเครื่องอยู่ โอ้ย ตกใจหมด <laughs> มาไหมโอ้ มาครับผมมาคุยราคา